สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกลุ่มนักศึกษาที่มาจัดทริปทัศนศึกษากลางทะเลต้องเผชิญหน้ากับมฤตยูกลายพันธุ์ตัวใหญ่ยักษ์ที่เขมือบทุกสิ่งทุกอย่างอย่างโหดเหี้ยม จากทริปสุดชิลมันจึงกลายเป็นทริปสุดระทึกกับ Two Head Shark Attack โคตรฉลามสองหัวขย้ำโลก ใครรอเรื่องนี้อยู่บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ เรือลำนี้คือเรือซีคิง เป็นเรือนำเที่ยวที่กำลังพากลุ่มนักศึกษาไปออกทริปภาคสนาม เพื่อทำกิจกรรมชีววิทยาทางทะเล และสำรวจระบบนิเวศ โดยกิจกรรมหลักๆจะมีดังนี้ หนึ่ง คือศึกษาและเก็บตัวอย่างสัตว์ทะเล สอง เรียนรู้ภาคสนาม และ สาม ฝึกการเอาตัวรอดเบื้องต้น โดยในขณะที่สาวๆกำลังอาบแดดกันอยู่นั้น ก็มีบางอย่างมาชนเรือจากด้านหน้ามันคือซากของปลาฉลามปากกว้าง ฉลามโบราณและเป็นฉลามน้ำลึก สาเหตุที่มันขึ้นมาบนผิวน้ำอาจจะมีแผ่นดินไหวใต้ทะเลลึกก็เป็นได้ โดยซากของเจ้าปลาฉลามปากกว้างก็ดันเข้าไปเกี่ยวติดกับใบพัด ใบพัดเรือจึงหั่นร่างมันเป็นชิ้นๆ ทำให้เลือดกระจายฟุ้งไปทั่วนั่นจึงทำให้ฉลามยักษ์สองหัวที่บังเอิญอยู่แถวนั้นได้กลิ่นคาวเลือด มันจึงตรงเข้ากัดกินซากของปลาฉลามปากกว้าง มันกินมุมหม่ำมากจนเรือสั่นสะเทือนเลยล่ะครับ นั่นจึงทำให้เรือเกิดรอยร้าว และกำลังจะจมในอีกไม่ช้า แต่แล้วในขณะที่ทุกคนกำลังแย่ ทุกคนก็สังเกตเห็นเกาะอยู่ข้างหน้า ครูแฝงจึงถือโอกาสนี้พาทุกคนนั่งเรือเล็กไปสำรวจที่เกาะนั่นเพื่อเป็นการฝึกหลักสูตรการเอาชีวิตรอดในกรณีที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินแบบนี้ และเพื่อไปหาอะไหล่หรือชาวบ้านที่พอจะมาช่วยซ่อมเรือได้ โดยในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจเกาะอยู่นั้น พวกเขาก็พบซากปลาหมึกยักษ์ที่ลอยมาเกยตื้น ทั้งตัวมันมีแต่รอยกัดรอยงับ อย่างกระโดนฉลามทั้งฝูงรุมกัดอย่างโหดเหี้ยม อีกด้านหนึ่งคนที่อยู่บนเรือนั้นก็พยายามเชื่อมปิดรอยรั่วให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีฉลามสองหัวยักษ์ว่ายวนอยู่รอบๆ ฉลามยักษ์ตรงเข้างับขานักประดาน้ำ เธอพยายามดิ้นหนีสุดชีวิต แต่ฉลามยักษ์ก็กลับมาอีกครั้ง มันกัดขย้ำและฉีกเธอเป็นชิ้นๆ ก่อนจะเขมือบเธอเข้าไปแล้ว อีกด้านหนึ่งบนเกาะปะการังกลุ่มนักศึกษาก็เดินทางมาเจอหมู่บ้าน แต่ดูเหมือนที่นี่จะถูกทิ้งร้าง ไม่มีใครอยู่ที่นี่ ครูแฟงจึงบอกให้ทุกคนแยกย้ายกันไปหาเศษเหล็กหรืออะไรก็ได้ ที่อาจจะนำไปซ่อมเรือได้ เสร็จแล้วค่อยกลับมารวมกันตรงนี้ โดยเคิร์กก็ถือโอกาสนี้หลอกพาสาวๆไปว่ายน้ำเล่น หาดสวยทะเลใสขนาดนี้ ถ้าเราไปดำน้ำตื้นกันแล้วก็จะต้องเห็นปะการังสวยๆแน่ๆ เคิร์กหลอกสาวๆได้สำเร็จ พวกเธอจึงลงไปว่ายน้ำเล่นกับเขา แต่แรงกระเพื่อมของน้ำดึงดูดความสนใจของฉลามยักษ์ มันจึงว่ายตรงไปหาพวกเคิร์กแบบสายฟ้าแลบมันตรงเข้ากัดขย้ำสาวๆ แล้วลากพวกเธอจมหายลงไปใต้น้ำ เคิร์กเองก็หนีไม่รอด เขาโดนฉลามยักษ์ฉีกถึงร่าง และโดนเขมือบเข้าไปแล้ว ทางด้านคนอื่นๆที่กำลังสำรวจกันอยู่นั้น พวกเขาก็พบเรือเล็ก ถ้าหาน้ำมันมาเติมได้ เรือสองลำนี้ก็น่าจะยังแล่นได้ แต่แล้วทันใดนั้นก็เกิดแผ่นดินไหวรุนแรงมาก จนเกาะปะการังแตกร้าว แผ่นดินไหวทำให้ครูแฟรงค์หกล้มจนบาดเจ็บ นั่นจึงทำให้ไมค์กับอเล็กต้องพาครูแฟรงค์ขึ้นเรือเล็ก และกลับไปที่เรือซีคิงเพื่อปฐมพยาบาล หลังจากส่งตัวครูแฟรงค์ขึ้นเรือซีคิงเรียบร้อยแล้ว ไมค์กับอเล็กก็กลับไปที่เกาะอีกครั้ง แต่ระหว่างทางกลับฉลามยักษ์สองหัวก็พุ่งขึ้นมางับมือพวกเขา มันกระชากทั้งคู่ลงน้ำ ไมค์กับอเล็กตะเกียกตะกายหนีสุดชีวิต แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็โดนเขมือบเข้าไป ต่อหน้าต่อตาครูแฟรงค์ในขณะเดียวกันนั้น กลุ่มนักศึกษาที่ติดอยู่บนเกาะก็ช่วยกันหาน้ำมันมาเติมใส่เรือที่พวกเขาเพิ่งพบและขับเรือออกมาจากเกาะปะการัง แต่ดูเหมือนมอเตอร์ของเรือทั้งสองลำนี้จะดึงดูดความสนใจของฉลามยักษ์ได้อย่างมาก มันจึงไล่ตามเรือของพวกเขา เจ้าฉลามสองหัวยักษ์มันว่ายน้ำได้เร็วอย่างน่าเหลือเชื่อ ขนาดตัวที่ใหญ่ยักษ์ไม่ได้ทำให้มันเคลื่อนไหวช้าลงเลยสักนิด มันว่ายน้ำเข้าประชิดแล้วพุ่งกระแทกจนหันตกลงไปในน้ำฉลามยักษ์ว่ายวนรอบตัวเขา มันงาบขาเขาจนขาดไปหนึ่งข้าง มันพุ่งชนและใช้หางตวัดฟาดเหยื่อเล่น ก่อนจะทะยานขึ้นมาเขมือบเหยื่ออย่างโหดเหี้ยม ต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆ เจ้าฉลามยักษ์มันยังไม่หยุดคลุ้มคลั่ง มันกระแทกเรือจนพลิกคว่ำและเขมือบเหยื่อที่ตกลงไปในน้ำ ใครก็ตามที่ตกลงไปในน้ำจะต้องเป็นเหยื่ออันโอชะของเจ้าฉลามยักษ์ จะโดนมันกัดกินทั้งๆที่ยังมีชีวิตตอนนี้เหลือเรือเพียงลำเดียวแล้ว พวกเขาไม่มีทางเลือก จำเป็นต้องขับกลับไปที่เกาะอีกครั้ง ตอนนี้ทุกคนกลับมารวมตัวกันบนเกาะ แต่แล้วก็เกิดแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้ง มีความเป็นไปได้สูงมากที่เกาะปะการังแห่งนี้กำลังจะจม นี่อาจจะเป็นเหตุผลที่ชาวบ้านย้ายหนีออกไปจากเกาะนี้ก็ได้ โดยในขณะที่ทุกคนกำลังมืดแปดด้าน พอก็คิดแผนได้ เขาใช้เครื่องปั่นไฟที่พบในหมู่บ้านทำกับดักและหย่อนลงไปในน้ำเพื่อสร้างกระแสไฟฟ้าหลอกล่อฉลามยักษ์ไว้ เพราะฉลามยักษ์ตัวนี้มันมีสองหัวนั่นแปลว่ามันมีตัวรับสัญญาณเป็นสองเท่าของฉลามธรรมดา มันรับรู้ถึงแรงกระเพื่อมและสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้เป็นสองเท่า ในขณะที่ฉลามกำลังสนใจกับดักกระแสไฟฟ้าอยู่นั้น โคกับเคทก็กลับไปที่เรือซีคริงอีกครั้งเพื่อเชื่อมเหล็กปิดรอยรั่ว กับดักกระแสไฟฟ้ารบกวนระบบประสาทของฉลามยักษ์อย่างมาก นั่นจึงทำให้ฉลามยักษ์คลุ้มคลั่ง มันพุ่งชนกับดักไฟฟ้า แม้มันจะโดนไฟช็อตจนดิ้นพล่าน แต่มันก็สามารถทำลายกับดักได้ แม้เจ้าฉลามยักษ์จะโดนไฟช็อตจนดิ้นพล่าน แต่มันก็สามารถทำลายกับดักได้ มันอาละวาดจนลูกเรือตกลงไปในน้ำ ลูกเรือทั้งสองจึงโดนมันเขมือบเข้าไปแล้วหลังจากเขมือบลูกเรือทั้งสอง เจ้าฉลามยักษ์ก็ว่ายตรงไปที่เรือซีคิง เพราะมันสัมผัสได้ถึงความร้อนจากเครื่องเชื่อมที่เคทกำลังเชื่อมปิดรอยรั่ว ในขณะเดียวกันนั้น โคที่อยู่บนเรือซีคิง เขาก็กะจะหนีเอาตัวรอดทันทีที่เคทซ่อมเรือเสร็จปุ๊บ โคก็ขับเรือออกไปปั๊บ โดยทิ้งเคทไว้ในน้ำ แต่ฉลามสองหัวยักษ์ก็ไล่ตามเรือไปอย่างบ้าคลั่ง มันพุ่งกระแทกจนเรือเกิดรอยรั่วอีกครั้ง เรือซีคิงกำลังจะจมอีกแล้ว โคจึงไม่มีทางเลือก เขาคว้าเรือชูชีพแล้วกระโดดลงน้ำ แต่โคก็ลอยคออยู่ได้เพียงไม่กี่วิ เขาก็โดนฉลามยักษ์ค่อยๆกัดกินทีละนิด ก่อนที่มันจะทะยานขึ้นมางาบหัวเขาเข้าไปแล้วในขณะเดียวกันบนเกาะปะการังก็สั่นสะเทือนหนักมากเกาะกำลังจะแตกเป็นเสี่ยงๆน้ำกำลังจะท่วมทุกคนสติแตกต่างพากันวิ่งหนีไปคนละทิศโดยที่ลืมไปเลยว่ามีฉลามสองหัวยักษ์กำลังไล่ล่าพวกเขาและทันทีที่พวกเขาเข้าใกล้น้ำฉลามยักษ์ก็ทะยานขึ้นมางาบและเขมือบพวกเขาทางด้านคุณครูแฟรงค์และด็อกเตอร์แอนนี่แผ่นดินไหวทำให้เกิดคลื่นยักษ์สึนามิมันเป็นคลื่นยักษ์ที่มาพร้อมฉลามสองหัวสาดถล่มและกลืนกินทั้งคู่เข้าไปอย่างโหดเหี้ยมเกาะปะการังโดนสึนามิสาดถล่มจนจมลงไปทั้งเกาะแล้วแม้ตอนนี้ระดับน้ำจะยังไม่สูงมากแต่อีกไม่นานมันก็จะจมลงไปอย่างสมบูรณ์ทุกคนไม่มีทางเลือกจำเป็นต้องเผ่นหนีเข้าไปหลบในโบสถ์แต่ฉลามยักษ์ก็ทะลวงประตูเข้ามาทุกคนต่างหยิบสิ่งของต่างๆที่คว้าได้กระหน่ำโจมตีใส่ฉลามสองหัวยักษ์แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้มากคนที่เหลือรอดจึงเผ่นหนีออกมาทางหน้าต่างแล้วฉลามสองหัวยักษ์มันยังไม่หยุดคลุ้มคลั่งจนกว่ามันจะเขมือบทุกคนจนหมดตีตอนนี้เหลือผู้รอดชีวิตเพียงสามคนสุดท้ายนั่นก็คือพอเคทและเคสทั้งสามกะจะจุดไฟใส่ถังน้ำมันเพื่อระเบิดฉลามยักษ์โดยเคทก็ได้เข้าต่อสู้กับฉลามยักษ์เพื่อทวงเวลาให้เพื่อนๆในขณะที่เคทกำลังต่อสู้เคิร์ตก็จุดไฟได้สำเร็จเธอพยายามหลอกล่อฉลามยักษ์ให้มาทางเธอฉลามยักษ์จึงเปลี่ยนเป้าหมายจากเคทที่กินยากมากไปเขมือบเคิร์ตแทนแล้วและมันเขมือบถังน้ำมันเข้าไปด้วยนั่นจึงทำให้ถังน้ำมันระเบิดตูม พอลกับเคทคิดว่าฉลามยักษ์น่าจะตายแล้ว แต่มันกลับยังมีชีวิต มันยังคงไล่เขมือบทั้งคู่อย่างบ้าคลั่ง แต่แล้วเคทก็สตาร์ทมอเตอร์เพื่อใช้เรือเปล่าๆเป็นเหยื่อล่อ ฉลามยักษ์จึงพุ่งไปงับเรือลำนั้นจนระเบิดตุ้ม มันโดนระเบิดจังๆไปถึงสองครั้ง นั่นจึงทำให้ฉลามสองหัวยักษ์แหลกเป็นชิ้นๆ แม้จะเป็นสองคนสุดท้ายที่เหลือรอด แต่ในที่สุดพอลกับเคทก็กำจัดฉลามยักษ์สองหัวได้ ก็จบกันไปแล้วครับกับ Two Head Shark Attack โคตรหลามสองหัวขย้ำโลก เพื่อนๆสามารถสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้หนอนๆ โดยการกดสั่งซื้อสินค้าได้ที่ตะกร้าที่ใต้คลิปได้เลยครับ เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย